หันธรรมยังพุทธปสังสาคาทายโยพุทธสิหิงโคนามาพนามาเส อิติบวราสิหิงโค อุตตมยโส ปิเตโช ยะถา กตาจิตโตโส สกาโร ปะโต ส การพุทธศาสนา โชตยะโต วะทิโป สุรานาเร มหิโต ทารมาโน วะพุทโธติ พุทธา สิหิงคา อุบัติมา นาแดนใด ประเสริฐข้าเกิดไกล ดุจกายพระศาสดา เป็นที่เคารพน้อมมนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นชาวรา ศาสนา ที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธสุวิสุทธิ์พระชนคง แดนใด พระดำรงราช กง ก็จำรุน ด้วยเดชสิทธิสัทธาพิธา อนุกูล พระสา บ มีศูนย์รักเพิ่มพูนมาหิทา ข้าขอ เคารพน้อมวาจีคมขึ้นบูชา พิทักษ์รักษา รักษามา ตลอดกาล ปวงข้า จะ ประกาศพุทธศาสน์ให้ไพศาล ขอ พระ อภิบาลจิน มานนิรันดร์เทิน ขอพระ อภิบาลจิน มานนิรันดร์เทิน